โอเค สวัสดีครับคุณหมอ เดี๋ยวในคลิปนี้เรามาดูเรื่อง ซี บี ซี ที กันนิดหนึ่งนะครับกับ Dehiscence เคสนี้เนี่ย เป็นเคสที่เราดูค่า root นะซี่สองหก คุณหมอเขาเรียงไว้นะครับสองห้า สี่จุดสี่ L สองหกสี่ สี่จุดสอง L นะครับ root ซึ่งถือว่าเยอะ แล้วเราก็พบ Dehiscence ด้าน palatal แบบนี้เนาะคำถามคือว่า ไหวไหม กลัวไหม อ่ะ เราดู original ก่อนอ่ารบกวนพี่เอาเมาส์ผ่าน original ไว้ให้ผมเนาะ ขอบคุณครับคุณหมอจะเห็นว่าตรงจุดเนี้ย จุดที่มันไม่มี root เนี่ย มันจะแป้วเข้าไป นี่เป็นธรรมดาของการตอบสนองของ functional bone เนาะเฮ้ยผมก็จะพิจารณาอย่างนี้ว่า ผมเห็นแนวสันตรงนี้ กับผมเห็นแนวสันตรงนี้ แล้วมันก็ขาดช่วงไปตรงที่ root มันหายใช่ไหม
อืม
คำถามคือถ้าเราเคลื่อนเข้ามาคิดว่าสันนั้นมันสร้างใหม่ได้ไหมอืม อันนี้คือคำถามที่เราต้องตอบเอง มันไม่มี ต่อให้มันมี paper มันก็ มันก็ต้องคิดเป็นเคสๆอยู่ดีอะเออ เราก็ต้องถามว่าเราคิดว่าเคสนี้มันจะสร้างไหม ถ้าเป็นผมนะ ผมว่ามันสร้างตราบใดที่เราไม่ละเมิดสันนี้นะเนี่ยมันน่าจะมี growth potential ที่จะมาถึงจุดนี้ได้นะครับ อืม เพราะฉะนั้นเคสเนี้ย ผมก็เลยตัดสินใจว่าลุยนะครับ อันนี้เป็นเคสการเรียนการสอนเนาะที่เกิดขึ้นที่ร้านผมนะครับ ผมเชื่อว่าจะมี bone deposit คุณหมอจะเจอเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้ในด้านนอกได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าเคสนี้มันมีไหมขอดูหน่อย ไม่มี โอเค แต่ว่าลองสังเกตดูนะคุณหมอ bone เนี่ยมันจะเป็นลอนๆเสมอ เห็นไหมฮะ
อืม
โดยมันจะป่องในจุดที่มี root และจุดที่ระหว่าง root มันก็จะแป้ว ทีนี้บางครั้งคุณหมอเคลื่อน mesial root tip distal root tip อะแล้วมันเข้าไปอยู่ในส่วนที่แป้ว แล้วมันก็เห็นเป็น dehiscence หรือ fenestration นะบางครั้งก็ต้องถามตัวเองว่า อืม คิดโดย common sense นะ ว่ามันจะเกิด deposit ได้ไหมสำหรับผมผมมองว่าถ้าเราไม่ได้ไป level root top มันเพิ่มนะครับ เราแค่เลื่อนมันในแนว mesial distal เฉยๆ แล้วมันมามาตกตรงลอนพอดีอะผมเอานะ ผมว่าเป็นความเสี่ยงที่รับได้นะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราเห็นมันเป็น static bone แต่ชีวิตจริง bone มัน dynamic นะครับแถมให้อีกนิดนึงในเคสนี้นะ พอมัน lingual แบบนี้ทั้งแผงใช่ไหมคำถามคือทำยังไงให้มัน predictable วันนี้ค่าตรงนี้มัน lingual หมดเลย
อืม
สิ่งที่ผมแนะนำคุณหมอก็คือ เราติด attachment ด้าน lingual
ด้าน lingual
ใช่ใช่ครับพี่ เพราะว่าเราติดด้าน lingual มันก็จะให้ lingual root torque นะซึ่งกติกาก็คือว่าเราไม่สามารถติด buccal สลับ lingual ซี่ต่อซี่ได้ ถ้าเราจะติด buccal สลับ lingual ให้เราไปสลับในจุดไหน รอยต่อ sextant รอยต่อ sextant นะครับ จุดที่เราทำ buccal สลับ lingual ได้และยังจะถอดใส่ชิ้นงานได้นะคือที่เราห้ามทำสลับซี่ต่อซี่เพราะมันจะถอดไม่ออกนะครับ หรือไม่งั้นใส่ปุ๊บ ขอบ aligner มันจะชนกับ attachment แล้วพับนะครับ จุดที่เรานั้นได้คือหน้าและหลังต่อซี่ canine นี่คือรอยต่อ sextant เราเนาะแต่อาจจะเป็นด้านระหว่างสามกับสองก็ได้นะ เนี่ยสี่สี่จุดเนี้ยเป็นจุดที่ถ้าเรา switch buccal lingual แล้วมันยังจะถอดได้อยู่นะครับเคสนี้ผมก็เลย recommend ให้คุณหมอเขาเอ่อวาง lingual สองสี่สองห้าแล้วก็จริงๆคือสองเจ็ดนะ แต่ในโปรแกรมมัน mark ไว้สองหกนะครับอ่ะโอเค งั้นฝากเรื่องการคิดเกี่ยวกับ dehiscence นะครับ ไว้ประมาณนี้ครับ